สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายแท้เล็บเจลครับ <laughs> วันนี้ขออนุญาตนะครับ ช่วงนี้ขออนุญาตสักหน่อยนะครับ ช่วงนี้เรากำลังหาสมาชิกเพิ่มนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ เอ็นดูกับพวกเราด้วยนะครับ นี่นะฮะ โดยเฉพาะ เอฟ ซี น้องมานะนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่บอกว่าชมว่าพวกเราน่ารักน่ารักอะน่ารักมาก โอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศงานมินิคอนเสิร์ตนะครับ ที่ร้านเช็คอินคลองหกนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกัน นี่อันก่อนเลยก่อนอื่นเลยต้องต้องขอบคุณขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ แม่ปินะครับ ที่ได้อนุเคราะห์พื้นที่เล็กๆเอาไว้ให้กับพวกเรานะฮะกับชายแท้เล็บเจล
จริงจริง
จริงๆ
จริงๆอยากเอาผ้ามามาบังไฟไว้ไม่ให้ใช้ด้วยนะแต่ทำไม่ได้ไง แล้วพัดลมนี่ก็น่าจะเอามาเป็นเป็นลูกมาอย่างนี้ให้พัดแต่ตัวเองอ่ะเออ
อ๋อ อ๋ออ๋อจริงๆก็อยากจะกั้นไว้แหละเออ
เอออยากจะกั้นไว้ <laughs>
เปล่าแม่ก็พูดเล่นแม่ก็พูดเล่นนะครับทุกคนนะยังยังเหลือพี่พื้นที่เล็กๆไว้ให้กับชายแท้เล็บเจลอย่างพวกเรานะครับ
ชายแท้เล็บเจลวันนี้ออกเสียงแรงฤทธิ์มาแล้วนะคะแอดมินของเรา <laughs> ถูกใจ ถูกใจเลยสิ
ถึก ถึกใจถึกใจตอนนี้ผมได้สมาชิกสามคนแล้วนะ
เออ สามคนก็ไหวเนี่ย
ช้าผมหนึ่งแล้วก็ช่าง
ฮะ บ้านแม่ห้องก็เห็น
อ้าวเพิ่งเห็นเนี่ย
เออ ป้า
อาช้างโชว์หน่อยดิ
ใช่แท้
เพื่อนสาวเพื่อนสาว
ต้องทำเสียงแบบใช่แท้
ไม่ใช่
อะไรเหรอเดี๋ยวนะไม่ใช่นี่หวานก็แม่เดี๋ยวอ่ะ
แม่ เรื่องของเรื่องอ่ะไปนั่งไอ้ที่ตลาดหัวหัวมุมใช่ป่ะมันจะมีร้านทำเล็บใช่ป่ะ
เออ
หัวถนน
เออ
ไอ้หัวถนน
หัวถนน
มัวมัวมัว
ไปนั่งรอผมทำเล็บแล้วก็
เออ
ไปไปมาพี่ผมอยากทำเอ้าอยากทำก็ทำ
เออ
อ้าวไม่ทำหรอกเดี๋ยวผมไปซื้อของเนาะแล้วกลับมาพี่ผมอยากทำจริงๆนะเอ้าอยากทำก็ทำตอนแรกเลือกสีเดียวนะสีนี่
เออ เออ เออ
พอทำเสร็จเท่านั้นแหละ
เออ
เป็นเจ๊ช้างเลยดู แม่แม่คิด
ไม่ใช่
แล้วก็ไม่ใช่แล้วจ้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย
แล้วแล้วเมื่อวานน้องมานาก็ทำด้วยนะครับมันเป็นสีสันนะแม่เนาะแม่แม่แม่
ใช่ใช่ใช่มันเป็นสีสันมันเป็นความชอบที่อยากจะทำอยากจะ อะไรมีสีสันบ้างเราต้องมีอะไรที่เปลี่ยนที่แบบใหม่ใช่ไหม
เออ ก็ ใช่ครั้งหนึ่งในชีวิต
ใช่อยากทำอะไรทำเลย
อืม ใช่ใช่ครับ
ชายแท้แล้วเจ้านะคะ
อ่าสุขสันต์วันเกิดแม่ปีด้วยนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่
ขอให้แม่สุขภาพ
Happy
ะ
แข็งแรงนะคะขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง
birthday นะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะรับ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 ค่ะ
รวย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  รวย นะครับเดี๋ยวก็เจอกันอีกเรื่อยๆ
เจอกันเรื่อยๆเจอกันตลอด
เจอกันตลอดอ่าเดี๋ยวผมไปถ่ายข้างในก่อนนะครับทุกคนรู้สึกว่าน้องรักผมก็วันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะฮะ อ่าทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะไปข้างในนะครับว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะครับวันนี้พื้นที่ ร้านอาหารกว้างครับผับกว้างมากแต่พื้นที่ของนักแสดงเนี่ย ตามสภาพดูนะฮะนี่น้องๆแดนเซอร์ก็กำลังแต่งตัวกันนะครับ ข้างหน้าก็เป็นถนนแล้วก็เป็นลานจอดรถเล็กๆนะฮะข้างหน้า นี่นะครับทุกคนฝากกันด้วยนะครับงานมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่าเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับว่าจะเป็นยังไงอ่าน้องปุ๊บปั๊บมาแล้ว น้องปุ๊บปั๊บ ไปไหน ทุกคนครับตอนนี้น้องมานะก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะครับผมก็ ไม่มีอะไรอยากจะ บอกเอ้ยไม่ใช่มีอะไรอยากจะบอกน้องมานะนะครับโอ้โหต้องขอบคุณ เอฟ ซี น้องมานะมากๆนะครับที่เข้ามาดูคลิป แล้วก็มากดติดตามนะครับซึ่งตอนนี้น้องมานะยังไม่รู้เลยเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากผมต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ ที่ที่เข้ามาให้กำลังใจกับช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับแล้วก็ผมก็จะมีคลิปดีๆมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับเดี๋ยวไปขอบคุณกับน้องมานะก่อน มานะพี่มีอะไรจะขอบคุณ
ขอบคุณอะไร
พี่มาเล่าอะไรให้ฟังก่อนได้ปะ คือเมื่อวานเนี่ยเราถ่ายคลิปกันใช่ไหม เมื่อวานนี้เราถ่ายคลิปกันอะ
ครับ
แล้วพี่ลงไปเมื่อตอนเช้า ตอนเช้าวันเนี้ย เออ
สวัสดีครับ
พี่ก็หลับไปใช่ป่ะแล้วก็แล้วก็พี่ตื่นมาอีกทีนึงประมาณสัก สิบโมงพี่ก็ตกใจยอดวิว สองร้อย เข้าใจป่ะยอดวิวสองร้อยพี่ตกใจมาก เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นปกติมันก็ต้องหลักพันหลักหมื่นใช่ไหมล่ะถ้าพี่ลงอ่ะ แล้วก็พี่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าพี่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปกับมันนะไม่เคยเพิ่งทำคลิปได้สองครั้ง
ครับ
พอประมาณสักบ่ายโมงพี่พาพี่ช้างไปวัดภูเขาทองแล้วก็ลงมา คลิปของน้องมานะอยู่ดียอดขึ้นตุ้ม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  แล้วก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์เยอะแยะมากมายบอกว่าขอบคุณดีเลิศประเสริฐศรีมากที่ถ่ายคลิปกับน้องมานะ
ขอบคุณครับ
น้องมานะได้ไปแชร์ปะ เอาความจริงเขาไม่ได้แชร์ใช่ไหม
ยังไม่ได้ไปดูเลย
พี่ก็งงมากเฮ้ยทำไมเขาไปเห็นคลิปแล้ว เอฟ ซี น้องมานะแบบน่ารักทุกคนเลยอ่ะ คือเขาเข้ามาชมคลิปแบบพี่ตกใจมาเลย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
แล้วก็ยอด subscribe ก็ขึ้นหลักหลักหลักร้อยก็เกือบจะถึงหลักพันแล้วตอนเนี้ยก็คือว่าจำนวนนะ ตอนนี้ตอนนั้นน่ะตอนเมื่อวานเนี้ยแสนหนึ่งแสนหกหมื่นตอนนี้หนึ่งแสนหกหมื่นสามร้อยก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี น้องมานะทุกๆคนนะครับ
โอ้ ขอบคุณครับ ครับ
<laughs> พี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจะพูดก็คือก็ก็จะบอก เอฟ ซี ทุกคนว่าก็ก็ถ้าว่างผมก็จะมาถ่ายคลิปกับน้องเป็นบางครั้งเพราะว่าเราพี่ไม่ได้เป็นประจำ
ครับ
นะขอบคุณน้องมานักมากเลย
ครับ ขอบคุณครับ
สมาชิกคนที่สามของชายแท้เล็บเจลนะครับ นี่ นะครับเอ
มันก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง
นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะสัญญานะครับว่าผมจะ ผมจะทำคลิป ทำคลิปตัดต่อเป็นเป็นเรียลลิตี้นำให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าเออมันเป็นยังไงอะไรยังไง ขอบคุณมาก เอฟ ซี น้องน่ารักมากเลย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี น้องมานะด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ด้วยนะครับ
เออคือมันขึ้นแบบตกใจมากเลยน้องมานะ
เพื่อน เพื่อน น้อง
เออ
ดีใจด้วยครับว่า ไม่เห็นพี่พูดแบบนี้ก็ดีใจ
เออ
แล้วก็ ตื้นตันใจ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
<laughs> คือคือมันตกใจอ่ะเอาสองร้อย
แต่มันพูด พูดไม่ออก
เออแล้วอยู่ดีขึ้นตุ้มตุ้มเลยแล้วก็มีแบบคอมเมนต์แบบน่ารัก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 มากทุกคนเลย เออนี่แหละขอบคุณจริงๆไม่รู้จะพูดคำอะไรอ่ะ
ครับ
มันตกใจตั้งแต่ตอนแรก แล้วก็มาครั้งที่สองความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไปมากนะครับก็เขาบอกว่าอะไรถ่ายกับให้ให้อยากให้ตัดต่อแบบเป็นเป็นเรียลลิตี้เหมือนเดิม
อ๋อ
เอออะไรประมาณนี้นะครับโอเคต้องติดตามกันนะครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โอเคขอบคุณน้องมานะมาก นี่แหละครับทุกคน วันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ที่ เช็คอินคลองหกนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาทำการแสดงตอนนี้ก็ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับก็กำลังเข้ามากันเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูหน้างานเนาะหน้างานตอนนี้เป็นยังไงบ้าง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาดูบรรยากาศภายนอกนะครับของร้านเช็คอินคลองหกนะครับคือถ้าผม ถ้าผมได้ข่าวมานะว่าที่เนี่ยนะครับร้านเช็คอินนะครับปกติไม่เคยมีวงดนตรีที่เป็นหมอลำเข้ามาทำการแสดงเลย วงนี้เป็นวงแรกนะครับซึ่งบริเวณเนี่ยก็จะเป็นบริเวณแบบเออเขาเรียกว่าโซนมหาลัยเนาะก็มีน้องๆวัยรุ่นนักศึกษาเข้ามา เข้ามาในงานเยอะมากๆครับทุกคนนะ ผมอยากจะพาทุกคนเข้าไปดูจังเลยนะครับนี่ บรรยากาศภายในงานนะครับทุกคนเขาบอกว่าวันนี้เป็นธีมเกี่ยวกับงานวัดนะครับ นี่ นะครับก็หวังว่าวันนี้นะครับ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิงน้องมานะนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ของสาวน้อยทุกๆคนนะครับก็หวังว่าวันนี้นะครับจะมีความสุขนะครับในการที่ได้มาชมมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ เชื่อนะครับว่าถ้ามีโอกาสครั้งหน้านะครับ หวังว่าทีมงานของเราก็จะมาทำการแสดงอีกครั้งนะครับในปีหน้าหรือว่าครั้งหน้านะครับก็ อยู่ที่ เอฟ ซี แล้วเนาะว่าจะเป็นกำลังใจให้พวกเรามากน้อยแค่ไหนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับคลิปคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะครับสวัสดีครับ